Good morning ค่ะทุกคน Zanita in Southern Day 4แล้ว วันนี้เราจะเดินทางกลับไปที่ภูเก็ตแล้วนะคะ อยู่พังงาวันสุดท้ายแล้ว เป็นทริปเขาหลักที่ประทับใจพอสมควรเลยนะ นี่เพิ่งเคยมาครั้งแรกเลยค่ะ แต่ตอนนี้คือ 7:30นะคะ แผนของเราคือจะไปสระว่ายน้ำค่ะ เล่นน้ำเอยถ่ายรูปเอยนะคะ แล้วก็เดี๋ยวค่อยขึ้นมาอาบน้ำแต่งตัวนะคะ แล้วก็ลงไปกินข้าวอีกครั้งหนึ่ง งั้นตอนนี้ก็มุ่งสู่สระว่ายน้ำเลยจ้า
จะว่ายน้ำ <laughs> สงสัยถ่ายรูปสระว่ายน้ำจะไม่เข้ากับเจนเท่าไหร่ค่ะ รู้สึกมันไม่ถูกจริตไม่ค่อยได้เท่าไหร่เลย ไปอาบน้ำดีกว่าจะได้ไปทะเล แล้วค่อยกินข้าว นู่ใช่แหละคุยกับใครไป อาบน้ำค่ะ อาบน้ำนานไปหน่อยค่ะ <laughs> ก็เลยต้องเปลี่ยนแผนค่ะ จากที่ตั้งใจว่าจะอาบน้ำแล้วก็ไปทะเลใช่ไหมคะ ไปถ่ายรูปเอยอะไรเอยก็คือ ไม่ทันค่ะ มันจะไม่ทันกินข้าวฉะนั้นเราต้องไปกินข้าวก่อนนะคะ แล้วค่อยไปถ่ายรูป ถ้าไหวนะ แต่ถ้าอืดก็คือกลับไปนอนค่ะ เพราะว่าเดี๋ยวคุณแฟนเขาต้องขับรถประมาณ2 ชั่วโมง จากเขาหลักไปภูเก็ต
ก่อนลงไปกินข้าวแวะถ่ายรูปตรงนี้ซะหน่อยค่ะ เดี๋ยวหาว่ามาไม่ถึงลาเวล่า และอาหารเช้าของเราก็เริ่มต้นด้วยแพนเค้ก French toast แล้วก็มีปาท่องโก๋ด้วย เครื่องดื่มแบบกาแฟโบราณก็มีนะคะ หรือว่าจะเป็นแบบเครื่องชงกาแฟก็มีให้เลือกเยอะเลยค่ะ ต่อมามาที่ station ก๋วยเตี๋ยวค่ะ มีทั้งก๋วยเตี๋ยวข้าวต้มข้าวต้มแห้งเลยนะ อันนี้เจนสั่งเป็นเส้นเล็กหมูค่ะ
นกที่ตื่นเช้าคือนกที่ได้กินบุฟเฟ่ต์2เริ่มต้นมื้อเช้าด้วยก๋วยเตี๋ยวเส้นเล็กน้ำใสแล้วก็โจ๊กค่ะ มีขนมปังของคุณแฟนเขา ปาท่องโก๋กินคู่กับไมโลค่ะ แล้วก็แฟนกินไข่กระทะ แต่แฟนพึงพอใจกับการแบบจานสนุปปี้เด็กมาก โอเคค่ะ เสร็จแล้วสำหรับมื้อเช้านะคะ กินบุฟเฟ่ต์3วันก็คือมันช่วยเขาเก็บลายบุฟเฟ่ต์ตลอดเลย <laughs> กินจนหมดเวลาค่ะเสร็จแล้วเราก็จะ เดินเล่นรอบๆโรงแรมค่ะ เมื่อวานนี้มาเดินเล่นแล้วแต่ว่ามันมืดค่ะ <laughs> มองไม่เห็นอะไรเลยคอนแทคเลนส์ก็ถอดแล้วด้วยแว่นก็ไม่ได้เอามา เพราะฉะนั้นเดี๋ยวไปกันวันนี้ค่ะแดดออก เปรี้ยงปร้างมาก ไม่รู้จะเป็นเหมือนทุกวันไหมคือตอนเช้าแดดออก จนแบบเพลียแดดเลยอะแล้วตอนบ่ายตอนเย็นก็คือฝนตกค่ะ เพราะฉะนั้นเดี๋ยวเราจะไปเดินเล่นไปตรงหาดด้วยนะคะ ได้เวลาแล้วค่ะ ไปกันเลย เกิดเหตุผิดพลาดค่ะกำลังเดินลงบันไดลอดอุโมงค์ใช่ไหมคะปรากฏว่า แฟนสะดุดบันไดค่ะ ก็เลย ไม่ไปแล้วกลับมาทำแผลดีกว่า แล้วก็เดี๋ยวเก็บกระเป๋าค่ะแล้วก็เตรียมตัว ไปภูเก็ตกันค่ะ เช็คเอาท์กันจ้า เช็คเอาท์เสร็จแล้วเรียบร้อยค่ะ มีคนอยากได้กาแฟ ใครก็ไม่รู้
ใคร
เจ็ดเองแหละ <laughs> ฉะนั้นก็ไปคอตตันอีกรอบหนึ่ง จะได้ไปดูมาการองอีกรอบหนึ่ง วอฟเฟิลค่ะ เป็นที่จริงเป็น plain คอฟเฟิลนะนี่แต่ว่าขอเขาเพิ่ม ราดคาราเมลให้หน่อย เขาเอาทำให้ จิ้มเข้าไปคือแบบ กรอบอะ กรอบแบบเข้าใจป่ะแต่ข้างในนุ่มมาก โอ้โหโอ้โหเนย กรอบ อร่อย เติมพลังเสร็จแล้ว มีแรงขับรถถึงภูเก็ตยัง
ครับ ไป
<laughs> ไปค่ะ ไปเช็คอินกันที่ไอซ์ลา
มอ
คาเฟ่แอนด์โฮเทลบ้างถ้าจำไม่ผิดจำได้แต่ว่าชื่อไอซ์ลาค่ะอยู่ในเมืองเก่าเลย ไม่รู้จะมีที่จอดรถไหม ให้คุกกี้ทำงานกัน ภูเก็ตที่ภูเก็ตที่ มาถึงแล้วค่ะ หลังจากวนไปอีกรอบหนึ่งเนาะ Welcome drink ชาผลไม้เขาว่างั้น เราจะ ไปที่ห้องกัน Afternoon tea set ค่ะ กินอะไรดี กินอะไรก่อนดี น่ากินหมดเลย
กินที่จืดที่สุด
เคลียร์ afternoon tea set เรียบร้อยค่ะ ต่อไปที่จริงเราตั้งใจจะไปผาหินดำนะ แต่ว่ามันจะมืดแล้วก็เลยคิดว่าไปหาดราไวย์กันดีกว่า หลังจากที่ ภาวนาที่จอดไปผิดที่ต่างๆนานาเสร็จแล้วก็มาถึงแล้วค่ะ ตลาดสดหาดราไวย์ที่ไม่ใช่ ราไวย์ซีฟู้ดมาร์เก็ต เราเลือกได้แล้วค่ะ หลังจากที่คิดอยู่นะว่าแบบเขาแนะนำเนาะกุ้งมังกรใช่ปะ5สี7สีอย่างเงี้ยดูน่ากินมากเลยมันตัวใหญ่มากเลยค่ะ แต่พอมาคิดว่าเราอยากกินอะไรอยากกินกุ้งเผานะคะ ก็เลยได้รับคำแนะนำจากเจ้าของร้านมาว่าให้เป็นกุ้งลายเสือดีกว่า เราก็ตั้งใจจะซื้อสักโลนึงเพราะว่ามันโลละ975เอง รู้สึกว่ามันเฮ้ยมันถูกมากเลยแต่ว่า destination เราก็ยังมีอีกหลายที่ค่ะ แฟนก็เลยบอกว่าครึ่งโลดีไหมโอเคครึ่งโลก็ดีค่ะ แล้วเขาก็แนะนำคุณเจ้าของร้านปลานะคะ ก็แนะนำมาว่าให้มากินที่ร้านคุณพา ในวงเล็บซึ่งอยู่ตรงข้าม โอเค ก็เลยซื้อแล้วก็มาตรงข้ามเลยค่ะ ร้านคุณพานี่คือเขาคิดค่าทำอาหาร โลละ100นะคะ แล้วก็ซื้อน้ำมะพร้าวด้วย จ้ะ เราเขาเผาก็จะได้กินกันค่ะ น้ำมะพร้าวอ่อน รู้สึกสดชื่น รู้สึกสุขภาพดี รู้สึก natural มาแล้วค่ะหลังจากที่รอมาสักพักหนึ่งเลย กุ้งเผาของเรา ระหว่างที่รอก็เห็นแบบว่าโต๊ะอื่นๆนะเขาสั่งหอยนางรม ก็เลยสั่งไปจากหอยนางรมสุราษฎร์สองตัวมันตัวละ100เนื้อสดเด้งอร่อยมาก ไม่คาวมันสดมากแล้วมันก็ตัวใหญ่เต็มคำ โอ้ ความดีงาม หลังจากที่เรากิน กุ้งเผาแล้วก็หอยนางรมสด เสร็จแล้วนะคะเราก็มูฟเข้ามาที่ในเมืองเก่าค่ะมากินโอต้าวบางเหนียว ไม่รู้มันคืออะไรนะคะก็เลยเก็บมากินที่จริงแล้วว่าจะไปกินภูเก็ตพีคแต่ว่าขับผ่านไปที่หน้าร้านแล้วคือไม่สู้คนค่ะคนเยอะมาก <laughs> เดี๋ยวเราไปกินโอต้าวดีกว่า อืม อืม อร่อยแคบหมู
หลายๆอย่าง
อืม แต่จะเป็นที่อร่อย มันก็มีหลายอย่างนะแบบว่ามีซีฟู้ดเป็นเอยอะไรเอยนี่คือแบบ สั่งแบบธรรมดา อร่อยค่ะ เสร็จแล้วกับ mission โอต้าบางเหนียวค่ะ ไปที่ต่อไปกันเลยดีกว่า destination สุดท้ายของเราในวันนี้ปาท่องโก๋โกชัย จากโอต้าบางเหนียวค่ะ ขับมา 550 เมตร ก็ถึงค่ะปาท่องโก๋โกชัย
สำหรับ Zanita in Southern Day 4 ก็ขอจบแต่เพียงเท่านี้ค่ะ แล้วเจอกันใหม่ Day 5 นะคะ มาดูกันว่าเจนจะพาไปไหน พาไปกินอะไรค่ะสำหรับวันนี้ลาไปก่อนนะคะทุกคน บ๊ายบาย สวัสดีค่ะ